ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันนะครับผม เจอกันในตอนนี้ก็ไม่เช้าละกี่โมงฮะ ประมาณ9โมงเช้าครับของวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายน 2563 ครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง โจรในโลกออนไลน์ พูดกี่ EP ก็ไม่จบหรอกโดนหลอกอยู่ทั้งปี ทุกคนแหละไม่ใช่เลยโดนหลอก คือไม่ว่าหน้าเฟซหน้าไลน์ หน้าเพจจะแน่นขนาดไหน ถ้าให้โอนก่อนทุกกรณีย้ำนะครับทุกกรณีหลอกแน่นอนครับ หลอกครับชัวร์ ไม่ว่าค่ารถค่าน้ำมันค่าเอกสารค่าอะไรต่างๆ ไม่มีครับคิดง่ายๆเลย นอกจาก รายวัน ดาวน์รถแลกเงิน คอนโดแลกเงิน ประเภทเนี้ย ที่เหลือ ไม่ได้ครับ3อย่างที่พูดมาเนี่ยได้แต่ว่าท่านต้องคิดให้ดีว่า มันใช่เหรอ ภาระมันจะไม่หนักหนากันอีกเหรอ อะไรประมาณนี้นะครับ EP นี้ขอพูดไม่นานนะครับเพราะว่าผมก็ทำงานอยู่พอดีว่างๆเลยแวบมาพูดคุยกันเรื่องตันใจ ขนาดมาพูดมาเตือนแล้วเพื่อนๆยังโดนหลอกกันแล้วก็มาบ่นมาสาปมาแช่งเราก็ได้แค่สาปแช่งแล้วครับทำอะไรไม่ได้หรอก ตังถ้าคนไม่เยอะจริงๆไม่รวมกลุ่มจริงๆอ่ะไปแจ้งความไปดำเนินคดีอ่ะ ยากครับที่จะได้คืนบอกเลยอย่างมากก็ได้แค่ เตือนให้เพื่อนๆคนอื่นอย่าหลงเชื่อแค่นั้นเอง ตังที่โอนไปไม่ได้แน่นอนครับถึงจะอายัดบัญชีถึงอะไรก็ช่าง ไม่ได้ครับทำใจเลย บอกว่าเลยครับ100 200เวลาไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะใครเคยไหม เวลาไม่มีตังค์จริงๆเนี่ย เสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าในห้อยอะไรตามห้องตามในไม่รู้ที่เป็นของเรานะ ที่มีกระเป๋าอ่ะค้นมันทุกอันเผื่อเจอตังค์เผื่อเจอเราลืมหลงไว้เลยเพื่อที่ซื้ออะไรกินใช้จ่ายที่เราจำเป็นนั่นแหละ ทางออกที่ดีที่สุดอย่างผมเนี่ย คลิปที่แล้วที่ผมลงน่ะ ผมก็เดือดร้อนนะผมมีเวลาแค่4วัน4วัน แต่ผมก็หามานานแล้วแหละแต่เหลือต่อจากคลิปเหลือ4วันที่ผมจะหาตังค์ หาเงินเนี่ยจำนวน 150,000 บาท เพราะว่าตังเก็บผมที่เก็บมา ก็ให้คนอื่นยืมแหละยืมมั่งไม่ยืมมั่งแหละผมก็ไม่ใช่จะรวยแต่ส่วนมากจะให้เป็นพี่ชายเขาเดือดร้อนก็ช่วย แต่เวลาถึงเราเนี่ยเขาไม่มีให้ก็ไม่รู้จะให้เขาไปหาที่ไหนนะหายืมหาอะไรเขา ทั้งตัวเองเป็นคนที่แบบไม่ใช่เรื่องมากพวกนี้ด้วยกับพี่กับน้อง ก็เลย ทำไงล่ะคราวนี้ จะทำยังไงล่ะ ปรึกษาพ่อแม่ครับ แล้วขออนุญาตขอโทษใครที่พ่อแม่ท่านเสียแล้วก็ปรึกษาผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ที่ คอยช่วยเหลือเราตลอดที่เรานับถือช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ะ ปรึกษาหลายๆคนครับ มีทางออกแน่นอนครับ อย่างแน่ๆคือ หน้าด้านไหมครับ มีแน่นอนครับ ตามหมู่บ้านเราแต่ละหมู่บ้านเนี่ยผมว่าต้องมีแหละเงินน่ะ แต่ว่าคนที่มีตังค์อ่ะที่เขาจะปล่อยให้เรายืมขออนุญาตเปิดปิดประตูครับร้อน แต่ว่า เขาจะให้เรากู้ยืมหรือเปล่าแค่นั้น เราน่าเชื่อถือพอหรือเปล่า เรามีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือเปล่า ถ้าเราไม่มี ใครมีก็ดี ใครมีก็ไม่ได้หากู้ยืมเงินดอกเพราะว่าถ้ามีหลักทรัพย์อ่ะเข้าธนาคารเข้าไฟแนนซ์เข้าอะไรอ่ะใบที่ใบรถที่คู่มือรถอ่ะง่าย แต่ถ้าคนไม่มีอ่ะ เอาผู้หลักผู้ใหญ่เราที่คนนับหน้าถือตาหน่อยช่วยพูดคุยกับเขาให้เขาไปพูดคุยกับเราให้เป็นคนค้ำให้เรา แบบนี้ได้ผมก็ใช้แบบนี้ผมให้พี่สาวผมเนี่ยคือไปหยิบเงินคนนั้นเล็กๆน้อยๆก็ ยอมจ่ายดอกเขาเพื่อเราจะได้มีตังก้อนมาใช้ตามจุดประสงค์ของเราคลายความเดือดร้อนของเรานั่นเอง เสียโง่ไปกับ โอนในโลกออนไลน์ไป 5,000 กว่าบาทครับ 5,000 กว่าบาทถามมาเลย งวดรถคันหนึ่งดีๆนี่แหละ ใช้จ่ายซื้อนมลูกซื้ออะไร ดีๆนี่แหละดีไม่ดีไปเป็นหนี้เขาเพิ่มอีก 5,000 ไปหายืมเขามาอีกต่างหากกลายเป็นหมื่นไปอีก คิดดูดีครับหนักไปอีกครับ อย่าโอนก่อนทุกกรณีครับ เดี๋ยว EP นี้ขอพูดเรื่องประเภทแบบโจรในคราบโจรในออนไลน์นะครับผม เดี๋ยว EP หน้าค่อยมาคุยเรื่อง ถ้าเกิดเราหลงให้บัตร หลงถ่าย เลข User ID หลังบัตรให้กับคู่กับบัตรเลขประจำตัวประชาชนของเราแล้วก็เบอร์โทรของเราให้ มิจฉาชีพไปมันจะเป็นผลยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามดู EP หน้ากันครับเดี๋ยวจะออกมาเร็วๆนี่ครับผมหาข้อมูลเพิ่มเติมให้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก่อนนะถ้าคนที่รู้ก็ช่วยๆกันครับ เงินทุกบาททุกสตางค์มีค่าครับ เดี๋ยวมาประเภทโจรในโลกออนไลน์กันเลยดีกว่า ประเภทแรกนี่ ใกล้ตัวเลยครับ จะไป ปลอมเป็นเพื่อนเราในเฟซอะเพื่อนของเพื่อนเราอะที่อยู่ในเฟซอยู่แล้วคนสนิทเราเนี่ยมันจะสืบมันจะหาแฮกรหัสหาอะไรมาของเพื่อนเราเพื่อนเราก็ไม่รู้ตัวหรอก มันจะมาให้เราช่วยอย่างนั้นอย่างนี้คุยกันอ้าวเรามีเราก็โอนใช่ไหมเราไม่มีเราก็ไม่ได้โอนกันแล้วไป เราก็โอนให้มัน พอไปถามเพื่อนมันก็กูไม่ได้ยืม เฟซนี้เฟซนี้สุดท้ายเป็นไงครับ โดนหลอก แต่ถ้าทางที่ดีมีทางแก้คืออย่าเพิ่งโอน เอาเบอร์โทรศัพท์เพื่อนที่เฟซ ที่มันมาหลอกเราน่ะ ไปถามเพื่อน ถามเพื่อนเลย ประเภทนี้เจอเยอะมาก และส่วนมากก็ รู้ทันส่วนมาก ส่วนน้อยรู้ไม่ทัน ก็หลงโอนไป ก็สูญเสียตังค์นะครับ ต่อไปก็เป็นพวก เว็บไซต์ปลอม ให้เราไป กรอกข้อมูลเล็กๆน้อยๆทำอะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะเว็บไซต์พวกนี้มันจะก๊อปปี้เหมือนพวกธนาคารเป๊ะๆเลยนะ เหมือนสถาบันการเงินเป๊ะเลย ให้เราไปกรอกข้อมูล มันไม่หลอกฮะมันไม่ให้เราโอนหรอก แต่มันจะเอาข้อมูลเราน่ะ ไปทำธุรกรรมที่ไม่ดีครับ มันโจรกรรมข้อมูล แล้วอีกอย่างหนึ่งพวก มัลแวร์ครับมันเป็นโปรแกรมที่ โปรแกรมยังไงล่ะ มันเป็นโปรแกรมพวกลิงก์อะลิงก์ต่างๆ หลอกให้เราคลิก คลิกหรือเล่นอะไรสักอย่างที่มามันเป็นที่มาที่ไม่ปลอดภัยน่ะ เราก็เล่นไปแบบไม่รู้ตัวเป็นเกมอะไรเล็กๆน้อยๆหรืออะไรสักอย่างนี่แหละพวกลิงก์ที่เราแปลกๆตาน่ะคุณไม่จำเป็นอย่าไปคลิกครับ มันจะแอบแฝงไอ้มัลแวร์ไว้เพื่อแบบ ขโมยข้อมูลของเหยื่อของเราที่เข้าไปเล่นน่ะ มันขโมยของเราไปไม่รู้ตัว อันนี้เขาก็เตือนกันเยอะแยะนะครับ ในโลกออนไลน์เขาเตือนกันอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งประเภท อยากได้สามีต่างชาติ หรือเมียต่างชาติก็เช่นเดิมเหมือนกันนะครับ อันเดียวกัน จะมาหลอกคุยกับเราให้เราหลงรักอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายตีเนียนหลอกให้โอนค่าธรรมเนียมให้ อันนี้ก็โดนเยอะอยู่นะครับ ที่เท่าที่รู้มาโดนเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วต่อไปอีกอย่างนี้จะเป็นอันเนี้ยสำคัญมาก ลงข่าวกันทุกวัน ร้านค้าปลอม หลอกขายสินค้าออนไลน์ หลอกให้โอนเงินมั่ง ไม่ได้ของไม่ส่งของมั่ง ส่งของไป ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ สั่งโทรศัพท์ได้กระจก สั่งเห็ดเผาะ ไม่ได้กินเห็ดเลย ไม่ส่ง ไปก๊อปรูปคนนั้นคนนี้มาลงขาย เยอะแยะครับ พวกเนี้ย หลอกลวงกัน บางที คนแก่คนเฒ่าเราไม่ทันโลกออนไลน์ไม่ทันโซเชียลครับสมัยนี้ เร็วมาก 5G แล้ว โดนหลอกกันละนาว เตือนไว้ครับ อย่าเลยครับ เลิกครับทำกู้เงินออนไลน์เนี่ย ไม่มีครับ เข้าเพจไปดูเลยครับ เข้าไปดูคร่าวๆเลย ลงประจานกันเต็ม โดนหลอก แล้วก็โดนหาว่าควายไปเชื่ออีก คนที่โดนหลอกไม่ใช่ควายหรอกครับ แค่เขาเดือดร้อนเฉยๆ เขาก็หวังในส่วนว่าเขาจะได้ แต่มันก็ไม่ใช่ ไอ้พวกเปรตสัมภเวสีก็มาหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่นซะ สาปแช่งไปมันก็ไม่รับไอ้พวกเนี้ย มันมึนมันด้าน สู้เราคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เรา ที่เรานับถือหาทางช่วยเหลือกันดีกว่าครับ ยอมอายครับ ยอมอาย อายวันนี้เพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้าของเราครับ กราฟชีวิตของคนเราแต่ละคนมันเดินไม่เหมือนกันชะตาชีวิต ผมเคยต่ำสุด มาครั้งหนึ่ง จนแฟนผมเนี่ย จะหนีกลับบ้านเลยนะ ผมก็เข้าใจว่าเลี้ยงเขาไม่ดี ผมก็เลยว่าขอโอกาส เดี๋ยวจะลองฮึดสู้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็เลยดิ้นรน ค้นหางาน ที่มันที่จะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงคนอื่นได้มา ผมก็ใช้เวลาพักหนึ่ง ผมก็กราฟชีวิตผมก็ขึ้นสูงมาก สูงจน ปฏิเสธธุรกรรมการเงินทุกอย่างที่เสนอเข้ามา ผมไม่รับ ผมไม่ทำ ผมอยากเป็นหนี้ พอมาชะตาชีวิตเล่นตลก ดิ่งลงเหวนะครับ จากคนที่ไม่มีหนี้ ตอนนี้บอกได้เลย กองทุนหมู่บ้าน ธกส.รถก็เข้าไฟแนนซ์อีก โอ้ หลายอย่างครับ 4-5 อย่าง ไม่ท้อครับ สู้ครับ ผมคิดว่า มันต้องมีสักวันล่ะ ที่กราฟชีวิตชะตาชีวิตของผมมันต้องดิ่งขึ้นเหมือนที่ผมเคยเป็น ถ้าเราสู้ไม่ถอยสักอย่าง อะไรก็ขวางกั้นเราไม่อยู่ครับทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงครับ อย่ายอมแพ้ครับทุกคนสู้ครับ ถ้าเราเหนื่อยท้อสู้ไปก็แค่นั้น เราลองเสียเวลาสักพัก ดูคนอื่น เหมือนทุกคนเคยบอก อย่าไปดูยามเขารวยเขามั่งมี ให้ดูยามเขาหา เขาไม่ได้หลับไม่ได้นอน เขาหากันจริงๆ เขาถึงมีขนาดนั้น เขาเก็บเขาออม เขาไม่ฟุ่มเฟือย ผมรู้ต้นทุนชีวิตคนไม่เท่ากัน จะให้มาออกรถแบบไม่ดาว ไม่ใช้งวด มันเป็นไปไม่ได้ เหมือนผมนี่แหละ อยากได้รถ ผมก็ต้องผ่อน ผ่อนแล้วก็เป็นภาระ มีภาระเพิ่มต่างๆ ก็ต้องหาใช้ เพราะเราอยากได้ ถ้าเราไม่ผ่อนเราก็ไม่มีเงินซื้อสด พื้นฐานทางครอบครัวเรามันไม่ได้มีเงินเป็นกองเงินกองทอง มันมีแต่หนี้ แค่เรายอมรับส่วนนั้น เราไม่ดิ้นรนจนเกินความสามารถของเรา ชีวิตของเราก็มีความสุขเอง เนี่ยผมยังคิดเลย เป็นไปได้เนี่ย ผมอยากเคลียร์หนี้ให้หมด ให้กลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิม ถึงผมไม่ได้ทำงาน วันนี้ หรืออาทิตย์หนึ่งผมทำงานแค่3 วัน แต่ผมยังมีตังค์ใช้นะ มีตังค์เก็บด้วย แต่ทุกวันนี้เป็นไง ทำงานทั้งเดือน สารพัดอย่างที่ทำ มันยังไม่พอใช้หนี้เลย อย่างดีที่ เถ้าแก่บริษัทผมเขาให้เบิกล่วงหน้าให้ใช้ไม่งั้นผมก็อยู่ยากเหมือนกัน ผมก็ไปนั่นแหละยืมเงิน150,000ตามให้พี่สาวหาแถวบ้านเสียค่าดอกให้เขาเอา เซ็นสัญญาเซ็นอะไรแล้วแต่จะนินทากาเลไม่รู้ เราตัวเราให้รอดแล้วก็ทำให้ดี เรายอมให้เขาหัวเราะวันนี้ ให้มันความเขาเรียกว่า คำดูถูกคนอ่ะคำหัวเราะของคนอ่ะปล่อยไปเลยครับ เอามันมาเป็นแรงผลักดันเราเนี่ย ให้เราทะเยอทะยานขึ้นเพื่อจะชนะจุดนั้นอ่ะถ้าเรา บอกไงหัวเราะที่หลังดังกว่าเสมอครับ แต่เราก็ไม่ได้เหยียบย่ำเขาหรอก แต่เราภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้ไง รับรองคนที่มันเคยเกลียดเราตีเนียนครับ ถ้าเรามีเงินมีทองตีเนียน ใช่ไหมทุกคนที่ไหนก็เป็นตีเนียน แล้วเตือนไว้คร่าวๆก่อนถึง EP หน้าครับเพราะเดี๋ยวจะได้ไปทำงานแล้ว ถ้าจำเป็นต้อง ส่งรูปบัตรประชาชน ไปทำธุรกรรมในโลกออนไลน์กับ ที่เชื่อถือไม่น่าเชื่อถือก็ช่าง กรุณาอย่าถ่ายหลังบัตรประชาชน แค่เสียหน้าบัตรประชาชนไปนี้ก็ อันตราย 70% แล้วครับ ถ้าเขาให้ถ่ายจริงๆ Laser ID ปิดไว้เลยครับไม่ต้องให้เห็น หรือถ้าเกิดเขาทักมาบอกว่าพี่ Laser ID หายไปไหนสงสัยไปเลยครับ แต่ถ้ามันจำเป็นต้องส่งไปใหม่อีก เอา Laser ID บัตรอื่นครับที่ไม่ใช่บัตรของเราคู่กับหน้าบัตรของเราไป รับรองทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่ตรงกันอยู่แล้ว กรอกให้ตายจนเครื่องพังก็ ไม่ได้ครับ ทุกวันนี้เขาไม่ถ่ายด้านหลังกันแล้วครับบัตรประชาชน เพราะว่าข้อมูลเราทุกอย่างมันอยู่ในชิปการ์ดหมดแล้วครับ วันหมดอายุวันอะไรก็อยู่หน้าบัตรหมดแล้วครับทุกวันนี้แต่ก่อนอยู่หลังบัตรคือจำเป็นต้องถ่ายบัตรรุ่นเก่าบัตรชิปการ์ดทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วครับ สถาบันการเงินหลักๆที่เขาครอบครองข้อมูลของเราน่ะเขามีแต่เครื่องอ่านชิปการ์ดกันทั้งนั้นครับ เขาไม่มีให้มาถ่ายID Laser ID ข้างหลังให้หรอกครับ เสียทั้งเลขที่บัตรทั้งเบอร์โทรทั้งสมุดบัญชีทั้ง Laser ID ข้างหลัง เหมือนเราเอาข้อมูลส่วนตัวเขาของเราให้เขา 100% แล้วครับ เจอมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะทำอะไรก็ได้ครับสบาย ตังหดตังหายเนี่ยบัญชีเป็นหนี้ถึงบ้านฟ้องร้องกันอีกนาน ครับเดี๋ยวมาต่อกันครับเรื่องนี้ อีกนานพูดไงก็ไม่จบครับ เตือนภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ไม่จำเป็นอย่าเลยครับโลกออนไลน์ ไม่มีจริงครับ น้อยครับ น้อยถึงน้อยน้อยที่สุดครับ ขนาดซื้อขายกองซื้อขาย <laughs> โอ้ยลิ้นรัวคนซื้อขายของในโลกออนไลน์แค่ซื้อขายเนี่ยยังหลอกกันเลยอันนี้จะมากู้เงินหลักหมื่นหลักแสน ยาก ยากครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วครับเดี๋ยวกดติดตามกดถูกใจแล้วขอบคุณทุกคนที่รับฟังผมบ่นนี่แหละเผื่อที่ผมบ่นๆไปเนี่ยจะช่วย ใครหลายๆคน ให้รอดจากพวกสัมภเวสีพวก อีกาทั้งหลายแหล่มาหาขอส่วนบุญนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวทุกคนงวดวันที่1นี่แหละ ทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับมีเงินตั้งหลักตั้งแหล่งทุกคนเลยนะครับผม จะได้ไม่เป็นหนี้เป็นอะไรเขา ดิ้นรนสู้กันไปครับเดี๋ยวเจอกันเรื่อง Laser ID พวก CCV พวก อะไรเจอกันว่าถ้าเกิดไปแล้วได้ไปแล้วเราส่งเอกสารไปแล้ว เราจะทำยังไง จะมีข้อมูลมาถึงเราไหมหลอกลวงเราเป็นหนี้เป็นอะไรหรือเปล่าถ้าเป็นหนี้มาเราจะทำยังไง ถ้าอันนี้ก็คนก็คร่าวๆครับค้นหาใน Google ครับแล้วก็ไปเพจ ที่เป็นทนายรับปรึกษากฎหมายฟรีเข้าไปอ่านข้อมูล แบบหาความรู้รอบตัวได้เลยครับผมก็ไปศึกษาแถว แบบนั้นมาให้เพื่อทุกคนที่มีเวลาไปก็มาฟังผมบ่นเอา ไงก็ขอกลับสวัสดีอีกรอบนะครับทุกคน ขอบคุณครับผม